นายตำรวจได้ทำการโบกรถให้แก๊งชายหนุ่มที่ซ้อนจักรยานยนต์ซ้อนสามติดซึ่งมันผิดกฎหมายแต่คนขับนึกว่าตำรวจจะขอ shake hand เขาเลยได้ตีมือตำรวจไปหนึ่งทีทำให้ตำรวจจราจรนั้นต้องขับตามและจับพวกเขาจากนั้นตำรวจก็ได้มอบใบสั่งส่วนพวกเขาทั้งสามคนก็ยังเดินทางต่อโดยผูกเพื่อนที่เดินไม่ได้ไว้กับวีลแชร์และลากออกไปทำให้ตำรวจนั้นเรียกจับอีกรอบแต่ชายหนุ่มก็ได้บอกกับตำรวจว่าเพื่อนของเขานั้นเป็นอัมพาตแต่เขาต้องการจะเห็นทะเลเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตทำให้ตำรวจนั้นร้องไห้ซึ้งใจแล้วก็พาพวกเด็กๆไปเจอกับทะเลจากนั้นทั้งสามถึงทะเลแล้วก็ได้เข็นวีลแชร์และทำเพื่อนที่เป็นอัมพาตเนี่ยตกลงไปจากนั้นเขาก็ไปชายหาดแบบทุลักทุเลโดยการลากเพื่อนสุดท้ายเขาก็ถึงทะเลแล้วเขาทั้งสามคนก็พากันมุดดำน้ำแต่อีกสองคนลืมไปว่าเพื่อนของเขาเดินไม่ได้เพื่อนจึงสำลักน้ำพวกเขาตกใจแล้วดำผุดดำว่ายหาร่างเพื่อนจนพวกเขาก็สามารถเจอเพื่อนและทั้งสามก็นั่งมองทะเล